มันเป็นเรื่องที่ตัวผมเนี่ยนะครับจะรู้สึกแบบไม่สบายใจทุกครั้งเวลาที่มีการประกาศผลออกไปเพราะว่าเข้าใจว่าบางคนเนี่ยมาไกลนะครับแล้วก็มาคัดแล้วเนี่ยก็ ไม่ติดนะครับ อาจจะไม่ใช่วันของเรานะครับอย่าไปท้อแล้วก็ขอให้พัฒนาตัวเองต่อไป เป็นงานประจำนะครับทุกๆปีของราชวินิตบางเขนก็จะมีการคัดเสริมนักกีฬาเข้ามาทดแทนนักกีฬาที่จบม.6 ไปหรือนักกีฬาที่บางตำแหน่งในแต่ละรุ่นที่เราขาดไปนะครับก็ ใช้หลักในการ ประกาศทั่วประเทศนะครับให้ทุกคนได้มีสิทธิ์มาคัดเลือกที่ราชวินิตบางเขนตามรุ่นตามพศครับ ถ้าเป็นในลักษณะของรุ่นอายุไม่เกิน15 ปีนะครับตั้งแต่ 12 ถึง 15 เนี่ยเราก็จะดูทักษะเป็นหลัก นะครับดูในเรื่องของความสามารถเฉพาะตัวทักษะนะครับยังไม่ได้เน้นในเรื่องของตำแหน่งมากนักนะครับยังไม่ได้ดูในเรื่องของว่าเด็กมีความเข้าใจระบบมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่เน้นในความสามารถเฉพาะตัวเป็นหลักแต่พอในรุ่นตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไป 16 ปี 17 18 เนี่ยนอกจากในเรื่องของความสามารถเฉพาะตัวของเขาแล้วก็จะดูว่าใครมีความเข้าใจในเรื่องของระบบมากน้อยแค่ไหนนะครับ มี อย่างเช่นเราต้องการดูว่าเฮ้ยการเกมรับของเขาเป็นยังไงบ้างนะครับความตื่นตัวหรือเข้าใจระบบแมนทูแมนมากน้อยแค่ไหนอะไรต่างๆซึ่ง เราจะเอาพวกระบบเข้ามาเกี่ยวข้องกับตัวนักกีฬาที่คัดด้วยครับ มันเป็นเรื่องที่ตัวผมเนี่ยนะครับจะรู้สึกแบบไม่สบายใจทุกครั้งเวลาที่มีการประกาศผลออกไปเพราะว่าเข้าใจว่าบางคนเนี่ยมาไกลนะครับแล้วก็มาคัดแล้วเนี่ยก็ ไม่ติดนะครับเพราะเขาตั้งใจมาเรียนแล้วแต่ไม่ได้นะครับแต่ก็คืออยากจะฝากน้องๆว่าคือทุกคนนะครับมีความสามารถดีอยู่แล้วนะแต่เพียงแค่ว่าเราวันนี้มันอาจจะไม่ใช่วันของเรานะครับอย่าไปท้อแล้วก็ขอให้พัฒนาตัวเองต่อไปนะผมเชื่อว่าณปัจจุบันนี้นะครับในเรื่องของกีฬาเนี่ยมันแพร่กระจาย ไป ทุกพื้นที่ของประเทศไทยนะครับดังนั้นเนี่ยอยู่ตรงไหนก็ได้นะครับเราสามารถที่จะพัฒนาแล้วก็ประสบความสำเร็จได้เหมือนกันครับ คืออย่างรุ่นที่ประสบความสำเร็จที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นมูฮัมหมัดนะครับอุสมานูซาหรือว่าธนโชติสอดแสวงสราวุธพลาพฤกษ์นะครับคือทุกคนเนี่ย คัดเข้ามาแล้วเนี่ยถามว่าเขาก็ต้องมาเก็บตัวนอนกินถูกกระบวนการฝึกที่หนักนะครับอย่างผมยกตัวอย่างอย่างธนโชติสอดแสวงนะเจ้าแมนเนี่ยนะครับช่วงที่มาคัดตอนแรกเนี่ยติดเป็นตัวสำรองด้วยซ้ำนะครับแต่เขาใช้ความพยายามใช้เวลา1เทอมก็เบียดขึ้นมาเล่นเต็มรุ่นของเขาได้แล้วก็ปีนไปเล่นรุ่นพี่ได้ดังนั้นนะครับอย่าไปท้อนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนตั้งใจและทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดครับ
ครับ ก็อามาเน่เนี่ยก็คือปีนี้เนี่ยเราก็ได้เลือกโรงเรียนมัธยมนะครับหรือที่เขาเรียกว่าฟุตซอลขาสั้นเนี่ยก็ได้ดูเอาไว้ 2-3 โรงเรียนนะครับหนึ่งในราชวินิตบางเขนเนี่ยก็คือ หนึ่งโรงเรียนที่เรามั่นใจว่าเป็นโรงเรียนระดับ top ของ ฟุตซอลขาสั้นนะครับ ซึ่งเราก็เข้ามาสนับสนุนMOU กับโรงเรียนนี้ ส่วนที่เรา หวังผลกับเด็กรุ่นนี้คือเรามองว่าการจะพัฒนา วงการฟุตซอลเนี่ย มันต้องเกิดจาก พื้นฐานเกิดจากรากหญ้าเกิดจาก ฐานรากที่แข็งแกร่งนะครับมันคงเป็นไปไม่ได้ที่ถ้าการฝึกฝนเด็กอายุ 12 หรืออายุ ตั้งแต่ 12 ขึ้นไปเนี่ย ถ้าไม่รับการฝึกฝนที่ถูกต้องเนี่ยเมื่อเขาอายุมากขึ้นเนี่ย โอกาสน้อยมากเลยที่เขาจะสามารถไปต่อหรือมีทักษะ ที่ถูกต้องการที่เขาจะพัฒนาได้เนี่ยมันมีทางเดียวเลยคือเราต้องสร้างรากฐานของฟุตซอลแข็งแกร่งตั้งแต่เด็กครับตอนนี้นะครับอามาเน่เนี่ยก็มีวางแผนอยู่แล้วว่าจะมีการจัดแข่งนะครับ U23 ก่อนนะครับก็เป็นระดับ มหาลัยนะครับ U23 เนี่ยก็คือการจัดแข่งทั่วประเทศนะครับ หลังจากนี้เราก็ จะมีการจัด U18 นะครับแต่ U18 เนี่ยเราก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการวางแผนนะครับซึ่งอาจจะเกิดขึ้นในปีนี้หรือปีหน้าอันนี้ก็ขอดูเหตุการณ์นิดนึงจากเรื่องสถานการณ์เรื่องโควิดต่างๆด้วยนะครับแต่อามาเน่สัญญาว่า U18 เกิดขึ้นแน่นอนครับ
ตอนที่มูเม็ดมาคัดตัวที่ราชวินิตบางเขน เรารู้สึกว่าตอนหลานมาคัดและได้มีความรู้สึกว่าดีใจมากเพราะว่าได้เข้าโครงการช้างเผือกมาโลดโผนกับอยู่ที่เก่า เพราะว่า อาจารย์นครเป็นคนที่จริงใจ จริงจังกับ เด็กๆทุกคน แล้วพอเราเข้ามาอยู่จุดนี้ปุ๊บ เรามีความรู้สึกว่าเราไม่ต้องห่วงหลานถามว่าแบ่งเบาภาระแบ่งเบามากๆการที่เขาได้โควต้านักกีฬาที่เนี่ยบอกเลยว่าเราทุ่มไปเยอะเพราะว่าตอนที่เราอยู่ที่โรงเรียนเก่าเราเสียค่าเทอมมาตลอดแต่เราก็ไม่เคยนอนหอเพราะว่าไม่อยากให้นอน เห็นว่ามันไม่ไกลจากบ้านไงถ้านั่งรถเมล์ก็ประมาณ2ป้ายรถเมล์ไปโรงเรียน แต่มาอยู่ที่เนี่ยมูเม็ดต้องนอนหอเขาก็จะถามตลอดเวลาว่า นอนหอเป็นยังไงถามเพื่อนๆรุ่นพี่นอนหอเป็นยังไงแรกๆคิดถึงบ้านไหม มูเม็ดก็มาคืนแรกเขาก็คิดถึงอะนะเขาก็จะโทรหาโต๊ะทุกวันโต๊ะก็จะโทรหาเขาทุกวัน มาตอนหลัง พอเขาได้อยู่แล้วได้ชินแล้วเขาอยู่ถึง3 เดือนเขาชินแล้วก็โอเค แต่เขาก็อยากกลับบ้านเหมือนเดิม แต่เราก็บอกว่าอยู่ไปเถอะ อะไรอย่างเงี้ยมีเพื่อนรุ่นพี่มีเพื่อนรุ่นน้องที่แบบว่าอยู่ด้วยกันมาอะไรอย่างเงี้ยถึงเวลาซ้อมเสร็จก็กินข้าวด้วยกันนอนหอด้วยกัน อาจารย์นครก็เหมือนพ่อคนที่2ของเด็กๆพอถึง3 ทุ่มมาแกก็จะตรวจตาหอดูแลเด็ก ถามว่าเราห่วงไหมพอมาอยู่ที่นี่มาถึงจุดนี้แล้วเราไม่ห่วง เราบอกตรงๆว่าเราอะทั้งดีใจทั้งแบบ มีความรู้สึกว่าดีใจมากๆอะที่ได้มาอยู่ที่นี่ เพราะว่า มาเจอโค้ชที่แบบดูแลเด็กดีเอาใจใส่ทุกอย่าง ก้าวแรกของเขาที่เข้ามาคือได้ปีนขึ้นไปเล่น ทุกรายการน่ะตั้งแต่รายการสพท.ลีกรุ่น18 ปีรุ่น17 ปี มูเมดจะไต่เต้าทุกรุ่นไป รายการ KFC รุ่น15 ปีแล้วก็สพท.ลีกรุ่น15 ปีก็ได้แชมป์มาตลอดทุกรุ่นทุกอย่างได้แชมป์มาหมด ถ้ามาแล้วยังไม่ติด ขอให้มาคัดปีต่อไปถ้าเรามีความรู้สึกว่าเราต้องการที่จะอยู่ที่นี่หรือไม่ก็เข้ามาเรียนที่นี่เข้ามาเรียนที่ราชวินิตบางเขนและขออาจารย์เขาซ้อมทุกวันอาจารย์เขาก็จะดูว่าคุณมีมานะไหมถ้าคุณมีมานะอาจารย์เขาก็จะเข้าโครงการชั้นเผือกให้กับราชวินิตบางเขน เพราะว่าเท่าที่โต๊ะเห็นมาคือส่วนมากแล้วอะ เด็กอะที่ไม่ได้โควต้า ก็คือคัดไม่ติด1คัดไม่ติด2ถ้าคุณมีความทะเยอทะยานที่คุณอยากจะเรียนที่นี่จริงๆคุณก็ต้องมาซ้อมซ้อมทุกวันให้อาจารย์เขาเห็น ว่าคุณเนี่ยได้มีมานะจริงมีความอดทนมีความขยัน สู้ที่จะอยากเรียนที่นี่เพื่อที่จะเป็นนักกีฬาของที่ราชวินิตบางเขน
IMANE มาแน่มาชัวร์